สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตา ด้านงานเงินแล้วก็ความรักให้กับชาวราศีมังกร ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วครับมาเริ่มดูกัน เจ้าชะตาชาวราศีมังกรตอนนี้ ชีวิตคุณเนี่ยน่าจะได้มีการ ป่าวประกาศถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะ อะไรที่คุณเฝ้ารอคำตอบจากมันที่คุณลงทุนลงแรงไปหรือสิ่งที่คุณเฝ้ารอกับมันเนี่ย น่าจะมีสิ่งคำตอบมาในใจคุณแหละคุณจะได้คำตอบในสิ่งนั้นหรืออีกแง่หนึ่งก็คือ คุณได้น่าจะได้มีการเยียวยารักษาสิ่งแย่ๆบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยแย่แล้วก็ตายจากไปแล้วก็มีความผิดหวังเสียใจนะมันน่าจะมีการพลิกฟื้นกลับคืนมาที่ดี นี่คืออีกแง่หนึ่งครับ ตัวคุณเนี่ยก็ เป็นคนที่ มีความคิดลึกซึ้งในจิตใจนะคุณเฝ้ารอในสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะ ความรู้ความสามารถลึกๆในใจคุณนะเรียกว่ามันก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะที่คุณจะได้กับมันมาเพราะว่าคุณก็น่าจะเก่งและทำกับมันได้ดีแต่ว่ารวมๆแล้วความต้องการของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่ซ่อนเร้นในใจคุณมากกว่าเหมือนคุณไม่ได้แสดงออกในสิ่งที่คุณต้องการนะไอ้สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย เนี่ยการที่คุณต้องรอคอยมันเนี่ย แล้วคุณก็ปิดบังมันไว้นะเพราะว่ามันอาจจะเป็นการที่คุณเคยผ่านสิ่งที่แย่ๆในสิ่งต่างๆมา แล้วสิ่งแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยมันทำให้คุณต้องอยู่ในสภาพคนเก็บเนื้อเก็บตัวขึ้นแล้วก็ข่มความรู้สึกไว้ในใจแต่ว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะได้มีการเยียวยาพลิกฟื้นขึ้นมาให้ดีได้นะครับ ไอ้ความมุ่งหวังของคุณเนี่ยคุณอยากที่จะเดินหน้าก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในณตอนนี้คุณอยากจะ ก้าวผ่านอะไรต่างๆที่มันเคยมีแย่ๆในอดีตนะ แล้วคุณก็อยากให้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตขึ้นไม่ว่าด้านใดก็ตามอ่ะตอนนี้คุณกำลังเฝ้ารอมันอยู่แล้วมันก็น่าจะได้มีการประกาศผลออกมา การที่คุณจะมีโอกาสได้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะมี connection ดีๆหรือใครบางคนหรือ อะไรสักอย่างอะที่เข้ามา ช่วยเหลือเกื้อหนุนมันเป็นสิ่งที่เข้ากันได้ดีกับตัวคุณนะแล้วเขาก็ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเป็นโอกาสที่ดีจาก คนอื่นหรือไม่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นความรักดีๆก็ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเฝ้ารอสิ่งใดอะและสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะน่าจะมีอะไรเข้ามาให้คำตอบดีๆกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของ การให้นะผมมองว่าเนี่ยคนที่เข้ามาครั้งเนี้ย เขาน่าจะช่วยเหลือกับคุณได้ดีเลยนะคุณได้รับการช่วยเหลือการดูแลจากเขาอ่ะ เขาเป็นฝ่ายมาให้การช่วยเหลือคุณหรือหากจะมองกลับกันก็คือ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้ดีอ่ะต่างก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายช่วยเขาก็ได้อ่ะแต่อย่างน้อยก็คือคุณก็ช่วยเขาเขาก็ช่วยคุณดูแล้วมันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีและพึ่งพาอาศัยกันได้ดีครับ นะคุณได้กัลยาณมิตรที่ดีในด้านต่างๆที่เข้ามาช่วยคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันคุณก็ได้ไพ่ Lovers นะ คุณก็อย่างน้อยคุณก็ได้มีความสุขสดชื่นสมหวังในความ ในใจอ่ะไม่ว่าด้านไหนก็ตามอะครับเป็นด้านการงานเนี่ย คุณก็อยู่ในช่วงของความชื่นมื่นอ่ะอารมณ์คุณจะดีทำงานด้วยความสุขสบายใจในสิ่งที่คุณชอบและอยากทำหรือหากคุณรอคอยในแง่ความรักอย่างเงี้ยเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะมอบความรู้สึกดีๆให้มันเบ่งบานขึ้นในใจคุณได้นะ อืม เนี่ยตัวคุณเนี่ยพอมีไอ้สิ่งต่างๆที่เคยเข้ามาเนี่ย ที่ผ่านมาคุณก็พยายามทำตัวประคับประคองสถานการณ์ให้มันดีเรื่อยๆนะอย่างที่บอกว่า สถานการณ์ตอนนั้นอ่ะคุณอ่ะเคยผ่านสิ่งแย่ๆความผิดหวังเศร้าเสียใจความพ่ายแพ้ต่างๆมันเคยเกิดขึ้นกับคุณไงคุณก็พยายามประคับประคองตัวเองให้ไม่ให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปมากกว่านี้อ่ะจนกระทั่ง เนี่ยก็มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะมันก็ส่งผลให้ หลายสิ่งหลายอย่างอะมันพลิกฟื้นไปทางที่ดีได้ก็จัดว่ามีแนวโน้มที่ดีครับเคยมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับคุณแต่คุณก็แก้ไขฝ่าฟันไปได้ถือว่าโอเคครับหน้าไพ่ ความ คาดหวังลึกๆในใจคุณเนี่ยคุณอยากให้ เนี่ยคุณอยากให้มีคนเข้ามาหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ แล้วมันก็มีเข้ามาจริงๆนะมัน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเลยทำให้คุณอยู่ในสภาพมีความสุขอะหากเป็นบุคคลเข้ามาเนี่ยเผลอๆคุณอาจจะเผลอตัวเผลอใจไปชอบเขาด้วยก็ได้นะเพราะมีไพ่ Lovers เข้ามา อืมแต่ว่าไพ่บทสรุปเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นมาเตือนๆนิดนึงไพ่ Devil มาก็อาจจะมาเตือนนิดนึงให้คุณมองหลายสิ่งหลายอย่างให้มันชัดเจนกว่านี้ว่าเขา สถานภาพเขาเป็นยังไงหากมองในแง่ความรักนะครับดูให้มันชัดเจนก่อนก็ยังไม่ถึงขั้นบอกว่าคำตอบจะไปทางที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าไพ่นี้ก็เตือนนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกรักและ มีความรุนแรงในใจขึ้นมาอยู่ตัวคนเดียวอ่ะอืมหรืออาจจะมองอีกแง่หนึ่งตรงก็ได้ตรงที่ว่า หากว่าเขาก็ชอบคุณเช่นกันอ่ะบางทีอ่ะ Lover และ Devil เนี่ยมันอาจจะรุนแรงบานปลายไปถึงขั้น มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันขึ้นมาเนี่ยบางคนก็อาจจะชอบนะครับแต่ก็คุณก็ดูให้ดีว่าคุณพร้อมที่จะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าอ่ะแต่สถานการณ์มันดูแล้วมัน มันมันบานปลายไปทั้งคู่อ่ะหากมันเป็นสิ่งที่คุณก็พอใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแต่คุณยังไม่พอให้มันไปถึงจุดนั้นนะก็คือถือว่าเป็นการเตือนให้ระวังไว้ด้วยนิดนึงเผื่อใจไว้นิดนึงแล้วก็ ไม่หลงระเริงมากเกินไปครับแบบ Lover เนี่ยมันอาจจะหลงระเริงมากเกินไปแล้วมันจบด้วย Devil อะบางทีการเผลอตัวเผลอใจมากไปนี่แหละจะสร้างปัญหาให้กับโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ โอเคครับ นี่คือภาพรวมนะครับทีนี้เราจะมาดูให้กับ คุณทางด้านการงานกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไร ครับหน้าไพ่ด้านการงานนี่ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีเลยครับไพ่หกเหรียญมันมาซ้ำมามันเป็นเรื่องของผู้ให้ เนี่ยมันมีโอกาสสูงเลยว่าช่วงนี้หากงานคุณมีปัญหาอะไรใดๆในอดีต น่าจะมีคนที่เข้ามาแล้วก็พร้อมจะมอบความช่วยเหลือให้กับคุณทางด้านการงานนะ เนี่ยเขามาแล้วเขาก็มาเหมือนกับมาถูกจังหวะดีๆอ่ะในช่วงที่คุณมีปัญหาเนี่ยไพ่ Temperance อ่ะอย่างน้อยอ่ะการมาของเขามันส่งผลให้ปัญหาต่างๆที่เคยมีเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงแล้วมันก็เกิดความสมดุลทางการงานขึ้นนะปัญหาต่างๆน่าจะได้รับการแก้ไขให้มันดีขึ้นแล้วก็โฟลว์มากขึ้นนะ หากคุณมีปัญหากันนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีทางการงานคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ยแล้วมันก็ส่งผลให้ เนี่ยมันมีอะไรดีๆในจิตใจเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับ กับคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะมันทำให้จิตใจคุณดีมีกำลังใจที่จะเดินหน้าฝ่าฟัน อยากจะพัฒนางานให้มันดีขึ้นได้ มีแนวโน้มโอกาสดีๆครับแล้วก็ จบด้วยไพ่ Chariot เนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะเคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรความผิดหวังเสียใจในอดีตอะแต่เนี่ยสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเกื้อหนุนกับคุณในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นแรงแรงใจให้คุณเนี่ยเดินหน้าฝ่าฟันเอาชนะปัญหาไปได้ครับ ก็ขอเอาใจช่วยทางการงานคุณนะครับ โอเคครับแล้วทีนี้เราจะมาดูด้านการเงินกันดูบ้างครับ อืมด้านการเงินนี่ มีถือว่ามีแนวโน้มดีๆนะครับแต่ว่าหากเงินที่มันจะเข้ามากับคุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันน่าจะมาอย่างไม่ง่ายมากนะคุณจะต้องแลกกับการทำงานหนักแล้วก็ต้องฝ่าฟันกับสิ่งนั้นไปให้ได้อะถึงจะมีโอกาสทางการเงินมาแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายครับคุณต้องเหนื่อยกับมันหน่อยอะตรงจุดนี้มันเลยทำให้คุณเกิด ความลังเลไม่แน่ใจในเส้นทางทางการเงินว่าชีวิตคุณเนี่ยอยากจะไปตรงจุดไหนกันแน่ระหว่าง ความมั่นคงทางการเงินที่มีมากหรือว่าความสุขสบายใจกับงานสบายๆเพราะว่าตอนนี้ เนี่ยสิ่งที่คุณลังเลอ่ะมันมีเรื่องทั้งสี่ไม้เท้าความมั่นคงและ The Fool มา มันบ่งบอกว่า หากคุณจะได้เงินเยอะเนี่ยคงต้องทำงานที่หนักเหนื่อยหน่อยอ่ะเนี่ยแล้วเพื่อที่จะเดินหน้าสู่ความมั่นคงในชีวิต แล้วตอนนี้คุณก็เริ่มมีความลังเลใจว่าคุณจะทำไหวไหมหรือว่าใจคุณเนี่ยต้องการ ความความสบายใจใช้ใช้ชีวิตที่ยังสนุกสนานและอิสระมากกว่านี้อ่ะเพราะว่าหากคุณเลือกความมั่นคงเนี่ยมันต้องแลกกับความเหนื่อยหนักครับหรือว่าจะมีอีกเส้นทางที่คุณต้องการคือ เป็น The Fool ก็คืองานง่ายๆชิวๆสบายๆแต่ว่าแน่นอนครับหากมันไม่ต้องทางเลือกเนี่ยก็หมายความว่า ความมั่นคงทางการเงินในทางนี้อาจจะมีไม่มากอ่ะแต่มันเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วสบายใจมากกว่า ก็ขอเอาใจช่วยให้คุณแก้ปัญหาหาทางออกทางการเงินกันให้ได้ครับ โอเคทีนี้เราจะมาดูด้านความรักกันบ้างครับให้กับคนโสดก่อน ครับสำหรับสถานการณ์ความรักคนโสดที่ขึ้นมาตอนนี้นี่ ดูเหมือนกับว่าคุณจะต้อง เหมือนกับอยู่กับตัวเองมากกว่านี้อ่ะเพราะว่า ความรู้สึกใดๆในใจคุณเนี่ยมันคงมีอะไรบางอย่างเข้ามาติดขัดอะทำให้คุณไม่สามารถ เปิดเผยความรู้สึกออกไปได้อะเนี่ย ก็เหมือนกับเนี่ยไพ่ High Priestess อย่างเนี้ย อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามานะครับแต่ว่า ดูแล้วมัน มันมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณยังต้องอยู่กับตัวเองอะยังไม่สามารถเปิดตัวออกไปได้อะ แล้วไอ้สิ่งที่เข้าไอ้สิ่งนั้นนะมันอาจจะเกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีไพ่การช่วยเหลือต่างๆเข้ามาเนี่ย เนี่ยเขาอาจจะเข้ามามีใครเข้ามาช่วยเหลือ support คุณหรือไม่ก็ คุณรู้สึกว่า ประเด็นด้านการเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขัดขวางให้คุณยังต้องอยู่กับตัวเองไว้ก่อนอ่ะมันเป็นปัญหาที่เหมือนกับ คุณต้องโดนขังตัวเองไว้เป็นแบบแปดดาบแบบเนี้ย คุณอยากจะ แก้ปัญหาให้มันมีความมั่นคงทางการเงินให้ดีกว่านี้อ่ะ ซึ่งตัวนี้ผมก็เลยมองว่าบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีความขัดแย้งในใจตรงที่ว่าเหมือนกับคุณต้อง มีคนมาช่วยเหลือทางการเงินคุณ เนี่ยเขาเข้ามาเป็นเหมือน support อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับว่าคุณไม่อยากจะรบกวนเขาตรงจุดนั้นหรือเปล่าอ่ะอย่างน้อยหากจะมีการรักชอบพอกันอะไรประมาณเนี้ยคุณก็อยากจะให้ คุณแก้ปัญหาทางการเงินให้มันดีกว่านี้คุณอยากจะพร้อมกว่านี้ที่จะให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปได้โดยที่ไม่ต้องรับการช่วยเหลือจากเขาอะ ไอ้สิ่งนี้แหละซึ่งมันน่าจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความผิดหวังเศร้าเสียใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ นี่คือแนวโน้มในช่วงนี้นะครับ อืมทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าตัวเขาอะคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ อืม เนี่ยตัวเขาเองก็ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับดูแล้วเขาก็มีความพร้อมอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอ่ะมีความมั่นคงทางฐานะการงานการเงินดีนะเขาอยากจะ พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือและ support ตัวคุณนะ เนี่ย แต่ว่าตัวเขาเองที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่มีใครก็ได้ในใจเขาอะ หรือไม่ก็เขาในใจเขามันรู้สึกมันมีความโดดเดี่ยวอะไรบางอย่างเหมือนกับ เขาอาจจะเงาเงาขาดขาดอะไรนะมันก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune มาเนี่ยเขาก็มองว่าโอกาสที่เขาได้เจอคุณเนี่ยแล้วเขาก็พยายามช่วยเหลือคุณเนี่ยมันเป็นการทำให้มันมีการพลิกฟื้นความรู้สึกให้ชีวิตเขามันดีและเติมเต็มขึ้นได้นะนะ เนี่ยความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันก็ตอนนี้ได้ไพ่สามถ้วยอะ อย่างน้อยเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณมากก็อยากจะมีความสุขอยากจะใช้ชีวิตต่างๆการที่เขาได้ช่วยเหลืออะไรคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีอะมันนำความสุขมาให้เขาดีอยู่นะทำให้เขาเนี่ยเต็มใจเข้ามาช่วยเหลือคุณ อืมเนี่ยคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็น ความหวังจุดประกายบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตเขามันดีขึ้นน่ะเขาก็เลยค่อนข้างจะเต็มใจช่วยเหลือคุณนะครับแต่ว่าไอ้ตรงจุดนี้แหละเท่าที่ดูนะมันเป็นเหมือนกับ อารมณ์ประมาณว่าสายเปย์อะไรหรือเปล่าที่ เข้ามาหาคุณในช่วงนี้แต่มันดันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องรับการช่วยเหลือจากเขาแล้วคุณอยากจะดีตัวเองอยากจะดีด้วยตัวเองให้มากกว่านี้มันเลยเป็นความขัดแย้งนิดนึงนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยคุณฟันฝ่า ปัญหาต่างๆไปกันให้ได้ครับ ทีนี้เราจะมาดูให้กับคนโสดสนิทกันดูบ้างครับว่าแนวโน้มความรักจะเป็นเช่นไร อืม ให้คนโสดสนิทนี่ ผมรู้สึกว่า หากมีอะไรดีๆเข้ามาทางความสัมพันธ์นะครับ แต่ว่า มันจะไม่เดินหน้าได้นะก็เพราะปัญหาในใจคุณนี่แหละเหมือนที่ดูชุดเมื่อกี้เลย เพราะว่าเนี่ยไพ่พระมันมาเหมือนกับว่าตอนเนี้ย หากคุณมีมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับมีใครเข้ามามอบสิ่งดีๆให้ตัวคุณเนี่ยแต่ว่าเรื่องความถูกต้องจารีตประเพณีต่างๆเนี่ยมันน่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในความสัมพันธ์ของคุณนะ เนี่ยมันทำให้ คุณเลือกที่จะไม่เดินหน้าเพราะเหมือนกับคุณต้องพยายามประคับประคองแล้วก็แก้ไขให้มัน ให้มันผ่านไปได้อะราวกับว่าเหมือนคุณจะพยายามปกป้องปัดป้องสิ่งต่างๆดีๆที่เข้ามาซะงั้นเลย นี่อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับมันมีความรักความหลงใหลเกิดขึ้นนะน่าอาจจะเป็นตัวเขาอะที่มาชอบคุณแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้อะแต่ว่ามันมันไม่นำ มันไม่นำอะไรที่ดีๆทำความสุขให้กับคุณอย่างเต็มที่อะเพราะว่ามีความขัดข้องในใจเกิดขึ้นแบบเดวิลมาในความสัมพันธ์ของคุณอะตัวคุณก็เลยเหมือนกับอะไรดีๆเข้ามาก็เลยต้องอยู่ในสภาพแฮงแมนแขวนตัวเองแล้วก็ อยู่กับตัวเองไว้ก่อนพยายามปัดป้องปกป้องอะเพื่อที่จะให้สถานะตัวเองเนี่ยอยู่กับตัวเองในสภาพโสดไปก่อนอะ ทั้งนั้นเลย แล้วก็เนี่ยครับ ไพ่คิงเหรียญเนี่ยตัวเขาอ่ะ น่าจะมีความอุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆอยู่นะแล้วก็ บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้คนนี้เข้ามานี่คือทางหนึ่งครับหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองเนี่ยที่มามองพิจารณาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเหมือนกับว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ที่มาตอนนี้มันยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดของคุณนะคุณก็เลยต้องพยายามมองหาสิ่งที่ดีในอนาคตต่อไปครับ อืมโอเคครับทีนี้เราจะมาดูสถานการณ์กับคนมีคู่กันบ้างครับ สำหรับสถานการณ์คนมีคู่นะครับ ช่วงนี้ หากมีเหตุการณ์ใดๆเข้ามาทางความสัมพันธ์คุณเนี่ย ผมรู้สึกว่าด้านการงานเนี่ยจะโดดเด่นมากเลยนะ ควีนไม้เนี่ยโดดเด่นด้านลูกน้องบริวารหรือผู้ที่เข้ามาช่วยเหลืองานของคุณนะจะโดดเด่นตรงจุดเนี้ยซึ่งคนที่เข้ามาตรงเนี้ยดู มันมันเป็นความสัมพันธ์ใดๆที่มันดูอิสระ การทำอะไรตามใจตัวเองกันมากอะมันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์พวกคุณช่วงเนี้ย แล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นนะมันเป็น The Moon อะมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนอะมันมีความ ขุ่นข้องหมองใจเป็นสิ่งที่ต้องปกปิดเก็บเป็นความลับกันด้วยไอ้สิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงนะไพ่สองถ้วยก็มาซ้ำอ่ะอันนี้ก็ถือเป็นคำเตือนเล็กๆเลยนะครับตรงที่ว่า ด้านการงานเนี่ยจะส่งผลให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแล้วคนคนนั้นน่ะ ก็อาจจะ คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาเขารู้สึกดีกับคุณก็ได้อะ แล้วมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีและชัดเจนมากอะมันทำให้คุณมีความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจในความรู้สึกขึ้นมาในความสัมพันธ์นะ ก็ถือว่าเป็นคำเตือนเล็กๆนะครับว่า ความรักช่วงเนี้ยมันจะมีเข้ามาทางการงานแต่ว่านะมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่มันเป็นเดวิลมันเป็นเรื่องที่ความลับซ่อนเร้นในแง่แบบว่ารักสามเศร้าเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เลย ก็ขอเตือนให้คุณแบบว่ายึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องและสบายครอบครัวไว้นิดนึงครับหากหน้าไพ่มันเป็นเกิดขึ้นมาจริงๆตามนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ